หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เดี๋ยวยายไปล้างมือก่อนนะจ้า เดี๋ยวยายจะเอาไก่ใส่แล้ว รู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้ยายจะทำอะไร ยายจะทำซุปไก่ใส่มักกะโรนีจ้า เมนูนี้ยายกินมาตั้งนานแล้ว ยายชอบมาก ยายชอบซดน้ำจ้ะ ยายเอาไก่ที่ยายล้างไว้ยายใส่ลงไปเลย บัง บังเขาหน่อยเพื่อว่าจะได้สุกไวๆจ้ะ น้ำกำลังเดือด ยายใส่ไก่ลงไปมันก็เลยนิ่ง ยายเร่งเร่งไฟเป็นเบอร์เก้าเลยจ้ะ แล้วก็ไอ้มักกะโรนีเนี่ย ยายต้มเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาใส่สุดท้าย ตอนนี้ยายหั่นขิงไว้บางๆ ยายจะใส่ขิงไปด้วยจ้ะ อันนี้สูตรยายเอง ยายทำกิน บ่อย ยายชอบ อันนี้ลูกแครอท ยายจะใส่ลงไปเลย เพราะว่าแครอทมันก็สุกช้าอยู่จ้า เพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเขาสุกเราจะได้ความหวานของแครอท แล้วเวลาเรากินเราซดน้ำแล้วมันจะอร่อยมาก ยายก็ใส่หัวหอมไปหัวครึ่งจะหอมใหญ่จ้า แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไอ้พวกนี้ทีหลังจ้ามักกะโรนี แล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่ แล้วก็ต้นหอม ยายขอสารภาพว่าในตู้เย็นยายวันนี้ไม่มีผักชีเลยจ้า ยายไม่ใส่ ยายเตรียมไว้แล้วนี่เลย เดี๋ยวยายจะไปซดเวลามันสุกจ้า ยายจะเติมผงไก่ไปเลย ยายขอใส่สองช้อน เพราะว่ายายใส่น้ำเนี่ยประมาณสองลิตร เกือบสองลิตร ยายใส่น้ำปลาหนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด ห้าขีด หกขีดจ้า ต้มซุปไอ้นี่ไม่มีอะไรมาก เครื่องปรุงไม่มีอะไร เราจะมาอร่อยตอนที่เราบีบมะนาว ใส่พริกจ้า เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีตอนที่ไก่สุกจ้า ไก่ยายสุกได้ที่แล้วจ้า เดี๋ยวยายช้อนฟองออกก่อนนะจ๊ะ เราต้องเอาฟองออกอะมันไม่แซ่บจ้า ยายหอมขิงมากเลย หอมหอม นี่เลยนี่เลย พักนี้ยายกินไก่บ่อย ยายกะว่าไปไหนมาไหน ยายจะไม่เดินไปแล้วจ้า ยายจะบินไปจ้า ปีกมันจะงอกจ้า แล้วก็อีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งยายก็ใกล้จะออกไข่แล้วจ้า ยายกินไก่เยอะเกิน ยายใส่มะเขือเทศจ้า ยายไม่มีผักชีตอนกินเลย ยายไม่เป็นอะไร โอเค ยายใส่มักกะโรนี มักกะโรนีเราต้มเอาไว้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อยากใส่แบบนี้ ไม่อยากทำแบบนี้ เราก็ใส่ไปตอนต้มไก่ได้เลยจ้ะ แต่ทีนี้ยายถนัดแบบนี้ยายก็เลยทำแบบนี้จ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ต้นหอม ยายแอบชิมก่อน อือหือ สดแบบเร็วๆ อยากจัดพอดีเลยอ่ะ น้ำหัวหอมอ่ะ มันหวานมากเลย อร่อย เห็นไหม มักกะโรนีต้มแล้วเราก็จะไวหน่อย เดี๋ยวรอให้มะเขือเทศสุกอีกแป๊บหนึ่ง เราก็กินได้แล้วจ้า ยายเตรียมมาไว้แล้ว พริกขี้หนูหั่นกับมะนาว มะนาวไร้เม็ดจ้ะ น้ำเยอะมาก โอเค ยายไปแล้วนะ ยายจะไปซดน้ำซุปแล้วจ้า แล้วยายก็จะไปแทะน่องไก่ ไปแล้วนะ ไปแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า